NOMNAEM Channel ว่าซั่นว่าซั่นลุยเลย
สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ทุกผู้ทุกท่านสบายดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งฝั่งลาวเฮาสวัสดี เอฟ ซี ทั้งผู้ชมทั้งฝั่งไทยและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้น้องแนมหันเว้ายากเนาะเพราะว่า อ่า เขาเอิ้นว่าเหล็กมันเขื่อนแล้วมันปักบนอันนี้หั้นนะแล้วอันขี้ผึ้งที่ว่าเฮาจุบไว้บนเหล็กดัดฟันค่ะ มันเบิดน้องแนมก็เลยแบบพยายามสิเว้าเก๊กเกอกากาเนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้หันมื้อนี้เฮามากับอเล็กน้องชายเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิพากันมาหาไผ
สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าสึกคือ มื้อนี้เฮามาหาเอื้อยสายแวว
แม่นสิมาหาผู้สาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะเออทั้งอีกก็บ่ว่าสิบ่บอกแหละว่าแม่นผู้ใดแต่ว่าหลายคนก็คือสิฮู้เนาะแล้วมื้อนี้เฮาก็สิมีอ้ายน้องเฮามาจากฝั่งประเทศไทยก็คือยูทูบเบอร์คนที่ว่าเออฮักแพงแฮงหั้นแหละก็คืออ้ายตามอุบลคนศรีเกษเนาะแล้วก็พี่กิ๊กเนาะพี่น้องเนาะแฟนเพิ่นเพิ่นก็สิมาเยี่ยมยามเฮาแล้วก็ว่าเฮาได้แสน sub แสนผู้ติดตามแหละแม่นบ่แล้วว่าอันว่ามาฉลองอยู่นี่ว่าซั่นเออน้องแนมก็ถาเพิ่นอยู่หน้าตอนนี้เฮาอยู่กันที่หน้าด่านวังเตาหรือว่าด่านช่อง
เนี่ยแล้วแซดมา
ด่านวังฝั่งฝั่งฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อคนก็หลายได้คนก็หลายดีเบิ่งสิโทรอ่าน้องแนมสิโทรหาเราก่อนเอาไอ้เด็กเจ้า
ตาย
ฮอดแล้วบ่จักดังแต่ใด
เดี๋ยวแล้วแซดมาตะกี้นี่
โทรหาก่อนเด้อ
โอ้
โทรหาไอ้ตามก่อนตอนนี้เนาะเพราะว่านัดกันว่าเราอีกครึ่งชั่วโมงเราสิมาเฮาก็มาฮอดครึ่งชั่วโมงเป๊ะๆอยู่
ตะเดิด
บ่ทันหับสิแม่นบ่ทันข้ามด่านมาพี่น้อง
ตูด
เดี๋ยวเราสิไปท่าอยู่สิพาเบิ่งหน้าด่านนำซะเนาะพี่น้องเนาะสิพาเบิ่งหน้าด่านแล้วก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะไป
ไปลงรถ ไป let's go
อเล็กก็บ่ได้มาด่านดนละติ
โดยเลยนะ
แม่นบ่บ่ได้มาด่านดนแฮงแหละเออถ้าอเล็กก็ตื่นเต้นได้นี่เนาะ
ไป ใช่ จะได้เห็นพี่สายแวว
เอ้าพอดี
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโทรมาแล้ว
ฮัลโหลฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่เฮีย
ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถ
โดยโอเคแนมฮอดแล้วเราก็พร้อมฮอดคือกัน โอเค โอเคเนาะไอ้ตามบอกว่าฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวน้องแนมกะสิอ่าเขาเอิ้นว่าถ้าเพิ่นอยู่บนหน้าด่านเลยซะบัดจั่งซี้ซะเพราะว่าอ้ายเลาสิจอดรถไว้อยู่บนด่านแล้วก็สิข้ามมาหลิ้นนำเราเนาะมื้อนี้เนาะแล้วก็มาพร้อมน้องสายแววพี่น้องสามคนเป็นสามคนเออใช่แล้วว่า
ใช่ จะได้เจอพี่สายแวว
โอเคไปๆ
ไปนั่งรถสตาร์ทเลทเออ
อือฮึ
มาเดี๋ยวคอยล็อกรถให้ ลงแล้วจ้า ลงแล้วจ้าจุบะจิกะดอสิพาไปเบิ่งหน้าร้าน
ลงแล้วจ้า ไปไป ไปเดี๋ยวเราสิถามเพิ่นเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าด่านเด้อพี่น้องเด้อ ด่านต่อเขตหรือว่าด่านบางเต่าชายแดนข้ามไประหว่างประเทศลาวเราหาประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
ข้อยอยู่ประเทศไทยบ่นี่
อืม คนก็หลายไดมื้อนี้
ใช
มื้อนี้ก็เป็นวัน
่
เขาเอิ้นว่าวันหยัง วันอังคาร
วันวันเออมันละบังคับ
อืมวันอังคารเนาะ คนเขาก็ข้ามไปด่านมาด่านหลายได
หาแต่สายแบบคนงา
อือ ไป มามาพี้เลย
หาแต่สายแบบคนงา
เออ นี่แหละอยู่หน้าด่านเรา อันนี้ก็แม่นสำหรับผู้ที่ว่าไป ไป เราจะไปแบบว่าส่วนตัว บ่ได้เอารถไปหั้นนะ แม่นเราจะย่างเข้าทางนี้ แต่ว่าถ้าเราเอารถส่วนตัวไปเราจะไปทางนั้น ป๊าโถ ทะเลกินบ่ข้าวปุ้น
ใช่
เอ้ย อยากเลย อืม ข้าวปุ้นจั่งแม่นเป็นตาแซ่บ เสียดายข้อยกินปลาแดกบ่ได้
ใส่
อืม
เอากระปุ้นใส่ปลาแดกนำบ่
ใช่ข้าวปุ้นจั่งแม่นเป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะ อื
แซ่บๆเด้อลูกเด้อ
ม อยากบ่พ่อ เออ ถ้วยเท่าใดหั้นแม่
อันนั้นเงินบาทว่าเงินบาทสี่สิบบาทถ้าเงินกีบก็สามสิบพันกีบ
บ่ถ้วยลาวเรานี่แหละ แต่ว่าไล่เป็นเงินบาท <laughs> โอ้
เงินกีบแต่มันงามเนาะคนสวย
เงินกีบแม่นเท่าใด
สามสิบพันกีบเนาะ
โอ้ ถ้วยสามสิบพันพู้นห่ำ ถ้วยสามสิบพันพู้น
ทำยังไง
บ่บ่ บัดแล้วจั่งกินอยู่บ้านก็มี
ใส่ผักอยู่บ่ดอก
กินซะบ่เล็ก บัดนี้จั่ง
กินอยู่บ้าน
บ่ไล่แล้วแม่ <laughs> ขอบใจหลายหลาย อันนี้ก็เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นเห็ดอิหยังเดะนี่แม่ เห็ดระโงก เขาเอาไปเฮ็ดหยังกิ แกงคือกันบ่แม่
บ่เห็น
โอ้ อันนี้ราคาเท่าใดแม่
อันนี้อันละร้อย
อันละร้อย โอ้ เจ็ดสิบ ก็แม่นแหล้วเนาะ เราขายอยู่ฝั่งอันนี้เราเนาะ ไล่แม่นต้องได้ไล่เป็น
เงินกีบก็ได้ลูกเงินกีบเป็นเจ็ดสิบพันกีบ
ราคา อืม นี่พี่น้อง แม่เลาบอกว่าคันไล่แบบขายของนี่ร้อยบาทเห็ดระโงกเนาะ แต่ว่าคันไล่เป็นเงินกีบหั้นเจ็ดสิบพันกีบว่าซั้น อันนี้ก็เห็ดเผาะบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ อืม
เฮ็ดเพาะ
จักหน่อยอ้ายตามมาก่อน เออ ไปย่างมาพี้ อ้าว น้องแนมก็ความรู้
เฮ็ดเพาะตกแบบหยัง
ไผมาวะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋โอ้ย
เอ้า เอ้า อิหยังก่อน <laughs> สวัสดีค่ะแม่ คิดถึง คิดถึง เอาจับให้แหน่
บ่ได้พ้อกันโดน
โอ้เขาปาไปเลยแล้วเนาะ
อะไรก่อน
เขาปาให้ถือกล่องนั้นวะเนี่ย
เออ ไปถือกล่องเลย ไปถือกล่องเลย
เดี๋ยวสิครับรถในขี่พร้อม
เอ้ยแท้บอกเออเฮียขับรถ
แท้เฮียขับได้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อันคือโดนแผนอ่ะ
คุณเป็นใคร
เอาเธอเป็นใคร
เธอเป็นใคร
จะใช้ทำทำไม
เธอมาทำอะไร
จับฉันมาทำไม
โอ๊ย
กลับบ้าน จับกลับบ้าน
เออ มึงนึงนี่คือโดนแท้
ซิมล่าอะไรมาแต่บ่ได้ซิมล่า
เอาจ้ำให้เอื่อยแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะฟังละ
เบาๆหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
โอเคเออโน่แล้วว่ะโอเค
โอ้ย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 เนาะ
อะไรได้เนาะคน
โอ้ปานมาหับดาราเด้อพี่น้องเด้อเขาเดียวเต็มเลยเนาะ ดารามาจากแบงคอกว่าซั่น ไปไปเนาะพี่น้องเขาสิเกินไปรถก่อน
เออว่ามันสีหนูไม่ได้แม่ทำงาน
แต่กระบอกที่ว่าเหมือนเป็นห้อง
เกิดกับพ่อก็ว่าแบบนั้นโอ้เราอะเออ
รถทำงานเขาเป็นเจ้า เออนางโดนเดอร์
ไม่โดนแล้ว
เอื่อยกัน
ไปนี่
เอาใส่ล้างรถนะตัวนี้
แดงไปนั่งเอาไปใส่ล้างรถค่ะ
ใครใคร
เอื่อยกระจอดไปตั้งแต่
สวัสดีครับผม โอ้ย
มาละเด้อขามลาวอีกแล้วข้ามล่าอีกแล้วมื้อนี้ฮะมื้อนี้ฮะสิ
คืออะไรได้เนาะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี เอ้ย NOMNAEM สองโอ้ยสองแสนสันแสนซับแล้ว
แฟนซับพี่น้องแฟนซับแล้ว
ดีใจด้วย
ซับซับซับ
อันนี้ตั้งลงมาสลองแสนซับเอื่อยได้นี่
ว้ามาไก่แห้ง
แมน
มันดีแด้พี่น้องแต่แท้แม่นเพิ่นสิมาเฮ็ดแขวเนาะคือคือเออแนวข่อยสิมาสลองแสนซับนำเจ้าไรเพิ่นว่าเออเออจะได้กับย่างมื้อนี้นี่เฮาสิเฮาสิพากันไปไสเขาไปในเมืองก่อนบ่
เออ
เขาไปในเมืองก่อน
เอาบางก่อนเพิ่นอยากพาไปผักซอง
ไปบ้านก่อนไหม
คอยว่าสิอยากพาเพิ่นไปปากซองโอเคเนาะ
โอเค ไปปากซองเนาะมื้อนี้เนาะ
โอเค
นี่จ้ะจ้ะ
เด้อเด้อเด้อดิ่งนะ
ไทยลาว
เด้อเด้อเด้อ โอ้คือหนอดแห้งเนาะบ่เห็นกันโดนเนาะพี่น้อง
ขึ้นหอขึ้นหอทุกคน
เดี๋ยวก่อนเด้อต้องเผาความก่อนแววนี่ฮะกูกลับมาจากไปเที่ยวกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็น้องก็ได้ลงมาพี่น้องเออเดี๋ยวมันแดดมันแดดไปเขารถเด้อจ้ะเออ
แมน ไปไปเขารถไป ไปถอยอยู่รถ
สาสีกลางโฮมหาย
เลยเปิดกระโปรง
เปิดกระโปรงเปิดกระโปรง
คนรอเขาสิขับรถเด้อ เรื่องจื้อยุตี้ครับพวงมาลัยข้างนี้เพราะว่าปกติไอ้ตามจะต้องขับพวงมาลัยข้างขวา
เออ น้องก็ น้องก็ครับมารับเนาะเออเออครับให้น้องมันเถอะ
เอ้ เอารถข่อยมันคือหน่อยลงมาไอ้ตามเออมันหน่อยลงไหมเนี่ยตามขี่หะนะ
จะว่า
เออ
เป็นน้ำรถเนาะทุกคนเนาะอันคนนั้นพอดีอยู่แล้ว
อืม คนพอดีอย่าสไปโทษรถเออคนหันพอดีแล้ว
อืม บ่ได้ ต้องรัก
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากันออกจากด่านวังเตาไปอันไปเขาไปในเมืองก่อน
ฮ้อนบ่
หอน
อย่ารวมๆเด้อพี่น้อง
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กินข้าวหรือยัง
กินมาแล้ว เจ้าได้หิวหรอบ่
เจ้าโอ้เขาเขาเขาไปกรุงเทพเดือนหนึ่งเขาพูดไทยมากอะไรพี่น้องเอออ่ะเอาโซ่สปิกไทยเนี่ย
เออ มัน มันก็อยากสอดลาวสอดไทยแค่แลดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
เออแค่แรกเนาะมันแค่แรกอยู่น้อยนึงเนาะเออ
เออแต่ว่าส่วนมากก็เป็นไทยจำนวนมาก
เป็นจำนวนมาก <laughs> เธอ เธอไปอยู่ไทยหลายไหม
อยู่ไทยจำนวนมากอยู่
โอ้
โอ
มันก็จะสอดลาวแค่แลดอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่า
้
แค่
<laughs>
อยู่โดนเติบอยู่ได้
อะไรอ่ะ
เราอยู่โดน
เนาะ
เออ
เติบเนาะ
อยู่ก็หลายเติบเนาะว่าติงสันซาเออ
อืม หลายเติบนั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนมันมันก็อยากสอดอยู่หน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะฟังเข้าใจกันเองเนาะ
เอื้อหันหูได้แล้วว่าเป็นยังเขาคือเป็นโสดนะกูว่า <laughs> กูดูได้เหตุผลนี่ เออ เอาเอาพี่น้องเนาะกสิพากันเตรียมไปแล้วได้แบบนี้ได้ยังมันมีคุ้มด้วยตัวนี้ เขายังไม่ได้สอบ
บอกไกลคุ้มมาแล้วโอ้หนอ
ยังยัง ป้าอันนี้เด้อพี่น้องว่าหลายคนก็ถามว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนนั้นเดือนนี้เดือนกรกฎเนาะอ่ามีหยังเปลี่ยนแปลงแน่อยู่ลานซองเมกหรือว่าลานโตเกตเฮาทางไทยเขาเอิ้นกรกฎาแม่นบ่
กรกฎา นี่บ่รถไหม
ลาวกรกฎ
รถไหมรถเมล์นี่บ่
แม่นแม่นนี่เด้พี่น้องรถเมล์เขียวเดี๋ยวนี้บ่ต้องขึ้นรถตู้แล้วนี่เด้เขามีรถเมล์นี่หกสิบพันกีบต่อเที่ยวเด้อนี่เด้อ
เออคือคืออยู่
นี่เด้ เนาะ
แมวนี่แมว
นี่นี่ก็มีอเมซอนอเมใจแล้วก็มีวัดเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆคือศาลหลักเมืองนั่นแหละว่าจังซั่นซะเพราะว่ามาทุกคนก็ต้องไปสักการะบูชากราบไหว้เพิ่นก็พวมทำพิธีวังหนึ่งนี่ได้พี่น้องแห่พระพุทธรูปอ่าประมาณเดือนเดือนก่อนนี่แหละพี่น้องเดือนก่อนๆนี่แหละเนาะก็บ่ทันโดนเนาะพี่น้องเนาะเออ นี่แหละก็คือเก่าเลยพี่น้องเออ
เดี๋ยวกำลังเย็น
เดี๋ยว
กำลังเย็นกำลังเย็นใจร่มๆใจร่มๆ
กำลังเย็น จะลงลงว่าจะรถตากแดด
แม่นแนวก็บ่บ่บ่ได้คิดว่าสิโดนหั้นนะแนวก็เลยเออจอดไว้หั่นแล้วก็ลงลงไปเปลี่ยน หากก็บ่มีฮ่มได้แหละหม้องจอด
เพราะว่าเฮ็ดบัตรนำเพราะว่า
แม่
คุณแม่ไม่ได้เอาพาสปอร์ตมาพาสปอร์ตเอาไป
โอ้
ทำหนังสือ
เฮ็ดบัตรชั่วคราวมาตินี่นะ
อืมเฮ็ดบัตร
เฮ็ดเฮ็ดบัตรชั่วคราวหลายปานใดเฮีย
สามสิบบาท
สามสิบบาท
โอ้ฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดก็ถูกแน่เนาะ
ก็เสียคือเก่าเสีย
เสียร้อย
เสียค่าจำบัตรคือเก่า
เสียค่าจำบัตรสามสิบบาทเนาะถ้า
อันนั้น เออ
โอ้ค่าเฮ็ด
เป็นเป็นใบชั่วคราว
บ่ค่าเฮ็ด
ค่าเฮ็ดเอกสาร
เอกสารนั้นสามสิบ
อ๋อ
แต่ว่าค่าจำบัตรก็เสียหนึ่งร้อยบาทคือเก่า
ร้อยหนึ่ง
ด้วย
สัมผัส
คล้ายๆก็ส่ำว่าร้อยสามสิบบาทแม่นบ่
เออ แม่นเพราะว่า
พาสปอร์ตเราก็เสียแค่ร้อยเดียว
โอ้แต่ว่าอันอันอันตัวนี้เนี่ยตื้มอีกสามสิบบาท
แม่
โอ้
เพราะว่าเราต้องขอพา
เนี่ย
โอ้ย
สปอร์ตมา
เจ้าเฮ็ดจังซี่บ่ได้ได้อีพ่อ
บ่แม่นก็จะมันก็
บ่ได้ได้พออืม
เป็นปกติของอีพ่อ
จะจะจะไปเหยียบขี้โคลนสิเอ่
แม นมันสิมีมันสิเหม็นจากจาก
อ โอ้เราต้อง อืม
เหยียบขี้โคลนว่าซั่นขี้ขี้อยู่บ้านน้องแนมหันก็ควายหลายพี่น้องเฮาก็ขี่มาทะเลกะถ่วงควายยังไงเนาะทะเลบ่บ่ได้เห็นดนเนี่ยควายเพิ่นว่า
โอ้ขี้ควาย
แม่วันนี้ค่อยทะเล
ปกติอันเห็นแต่งัว
เป็นแตงโม
งัว อยู่ริมถนนอยู่อะไรอยู่กลางทางนี่
อะไรอีพ่อ
เอา
หลาย
จ่ายตาขนาดสิ
นี่นี่นี่คาร้านก็แนมก็มี
เท่าไหร่เท่าไหร่
อยู่พังนั่นเด้เหี้ยยังอยู่หั่น
เดี๋ยวกระเป๋ารถอยู่ในรถ
ไปสิไป
กระเป๋ารถกระเป๋ารถ
ค้างนั่นนั่นละ
ไปสิไปนับแบบ
เอาหน้าไปดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เก้าพันพอเก้าพันเบิดสามล้านเนาะอันนี้ก็ร้านเก็บเงินนี่บ้านเฮาก็สิมีสามล้านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาก็บางคนบ่เข้าใจว่าเอ๊ะเก็บตัวนี้แล้วคือบ่บ่สุดจักเทื่อที่จริงทางนี้แม่นมีสามล้านเด้อพี่น้อง
พัน
นั่งอีกพันหนึ่ง
เด้อเก้าพันกีบยังอีกพันหนึงอีกพันหนึงก็เอาตัวนี้ไปโอ้พี่เอื้อยจ่ายเอง
พันหนึ่ง
เออน่าเอา
เอื้อยลืม
ทางนี้
ด้านหน้าเท่าไร ด้านหน้ากัน
อะไร
โอ๊ย
ด้านหน้ากับสองพัน
ค่อยเป็นคนไทยเนาะค่อยบ่มีเงินกีบแล้วค่อยโอนให้
เว้าเว้าไว้เว้าไว้
ค่อยเป็นคนไทยค่อยบ่มีเงินกีบค่อยจะโอนให้ค่อยโอนเงินกีบให้
เดี๋ยว อ๋อเออใคร ใครแหน่ซะน่ะใครแหน่ ถ้าอีเรือประเทศได้นี่นะเรือประเทศแล้วก็ส่งกลับเลยนี่เนี่ยเอานี้
เงินคือกันนะ
โอ้
ใครเนี่ย
ใครแหน่อันนี้ก็เงินใบสามพันใหม่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ อ่ะให้เขาเนี่ย
พอดีมั้ย
บอถอนเนาะใบสามพัน สองหมื่นใบใบสองหมื่นอ้าวพี่น้องมาฮอนี้เฮากับ จะหอดบ้านนั่นล่ะเนาะทุกคนเนาะจังได๋ก็ยังมีต่ออยู่ก็ฝากทุกคนไปเบิ่งอ่ะคลิปช่องอันตามอุบลคนสีเกตเด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เพราะว่า
ฝากน้ำแน่ เดือนเดือนละเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งแบบว่าแบบอินดี้ขนาดฐานะความเพิ่นอินดี้เพราะว่างานเพิ่นก็เออหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าจังไรอุ๊ย
เออ อยากยากเนี่ยเนาะยากเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ
เอออะ มื้อนี้ก็ถือว่า
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณอ้ายเอื้อยหลายๆที่ว่ามาหลิ้นนำกะต่างอันหลักๆก็มาเป็นหมู่แววนำทรงแววนำแล้วก็มาฉลองแสนซับนำรวมๆกันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็
อ่าอ่าอ่าแม่นแม่นแม่น
มันหมอเจาะ
ดีใจอ้ายเอื้อยมา
แล้วก็มาเยี่ยมน้องน้ำเนาะ
เรื่อง ละมันหมอเจาะ
แต่ว่าเจาะ
กะ ขอบใจไอ้น้ำที่ว่ามาหา
เอ้ย
เอ้ย
เออคิมิโนโตะนี่โนนี่นะ
เนาะ
จะสิเดพี่น้องอยู่นำกันได้เซ็นก็สิแบบว่าเริ่มตื่นตื่นนำกันหานะความเซ็นตื่นอยู่นำกันหลายมีมือหนึงเนาะเพิ่นเพิ่นมานอนนำแบบหลายคืนหลายจนทางความจะบ่เบื่อเอื่อยเนี่ยบ่ติว่า ทางนี้ก็ว่าจังได๋ก็มื้อนั้นเอื้อยก็ลืมเด้อเว้ย
ก็ว่าจือคือกันด้วยก็ตอบมาจังได
เออฮันแดฮันแดเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้กะม่วนๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ้ายน้องเฮาก็บ่บ่ได้ดีใจหลายได้รู้จักกันนะพอเพิ่นหันนะกับบ่ค่อยได้เว้ากันอีหยังแบบซึ้งๆหลายแต่ว่าก็คิดว่าเออพี่กับพี่กับพี่สาวกับพี่ชายรู้อยู่
เอาอย่างเงิน
อืม
เงินเงินเงิน
มันยังอยู่ดิ
มันไม่พอเลย
มันไม่พอเลยนี่อยู่ในตรงนี้
อันเด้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 
นี่เอาใส่นู่น
แต่ถ้า
พันหนึ่ง
บริเวณตอบ
เอาใส่แผ่นหนึ่งพันหนึ่ง เงินหน่อยก็ไปอันนั้นจ่ายดานหั่นล่ะ
อืม
อืมเอ้าพี่น้องเนาะ จังสีแดบ่ว่าแต่ไอ้ตามแนมเองคือกันเวลาหอดดานเนี่ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะเจอกันพี่น้องคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจได้หลายหอดแซนผู้ติดตามทางฝั่งไทยฝั่งไทยนี่เป็นหลักเลยเด้อคันสิเว้าได้เด้อพี่น้องเด้อแบบผู้ผู้ผู้เพิ่นฮู้จักเฮาหลายนี่อยู่ฝั่งอุบลราชธานีก็ฮู้จักเฮาหลายได้เฮีย
เนาะ
เอออยู่ฝั่งอีสานนี่เพิ่นก็ฮู้จักเฮาหลายก็ดีใจหลายที่ว่าเพิ่นสนับสนุนเบิ่งคลิปเฮาแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆที่ว่ากดบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะโอเค
ขอบคุณได้หลายเด้อที่ว่าติดตามส่องเอื่อยจนฮอดแสน sub เนาะดีใจนำเอื่อยได้หลายทุกคน แล้วก็อย่าลืมส่องน้องนำในใด
เออสองยังไหนก็เว้าติล่ะ
สายแววสาวลาวไต่เด้อฝากไปกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแหน่แล้วก็
เออ หักหักแต่ว่า
อย่าข้ามโฆษณาเนาะ
แต่ว่าต่อไปหันสิเป็นสายแววสาวไทยไต่บ่หรือว่ายังไง
สาวไทยกลาง
สาวไทยไต่เออ
จักจักสิเป็นจังไดทุกคนก็ถาเบิ่งนำกันเนาะอันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นไปแนวใดดอก
เออให้ลองเฮ็ดลองผิดลองถูกไปเนาะคือเนี้ย
แม่น ลองพี่ลองถือความคิดฮอดมาเนาะ
คือเอื้อเองก็เนาะสองสามปีเฮ็ดมานี่ก็ยังยังลองผิดลองถูกกับพวกแบบจับทางได้น้อยนึงแต่ว่าเราต้องเบิ่งอีกว่าเออมันก็แล้วแต่ช่วงเดี๋ยวนี้ขึ้นไปขึ้นมาก็บ่ได้อยากเฮ็ดแต่เที่ยวอย่างเดียวเนาะเฮียเนาะสมมุติว่าสุช่วงนี้โอ้เฮาอัปเดตนั่นนี่เออ
แม่นแม่น เอาหลายๆอย่างเนาะทุกคนแม่นข่าวสารนำแน่ล่ะ
อืมแม่นพี่น้องพอได้
ข่าวสารบ้านเมืองเฮานำแน่
พอได้อัปเดตกันม่วนๆไปอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้
อืม บ๊าย
บ๊าย
อ
บาย
บาย
บ๊ายบายแม่ ค่ะ
คอแห้งมาได้เนี่ยมา
อ๋อนะ กินโออิชิบ่เออนะ โอเคเออเอา
โอ้ยสิ